สบายดีพี่น้องป้องปายทุกเมืองทุกบ่อนี่พี่น้องเด้อเมื่อนี้ซางเมืองเฉอันเฮ็ดแจวก่อนพี่น้องสอยจุก่อนพี่น้องเมื่อนี้ว่างๆซางเมืองมาได้เหตุงานเลยพี่น้องเลยอันเพียพี่น้องคมคมนี่เห็ดแจวพี่น้องเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆพี่น้องในซีนชันพี่น้องง้อเผานี่เด้อพี่น้องเด้อ สังเมืองซีปรุงก่อนพี่น,น้รงเอาแบบบ้านๆได้เพีนนเ่น้อาไหคบุกหักี่เกลือเน,นี่ยเขาแล้วยำเข้มเพี่นเอ่เน,นัวพี่น,น้อง เป็นนใส่ไตรแห้งนัวพี่น้องถักไหมขาดแป้งนัวปลายได้สองคนบ้มามากพี่น้องมาดนนูน้ำเนาะแซบๆพี่น้องน้ำซักเมืองเลยอยู่น้ำให้น้ำนาพี่น,ออน,น,น,นอ้องอยู่ให้ยุนาคือเก่าพี่น้องซักเมืองจากกินอันเห็นเห็นอันชุดบ้าวเท้าพี่น้องไอ้คักได้ผลเห็ดเต้ สูตรบาต่าวพี่น้องสั่งเมื่อก็เลยอยากกินลองเบิ่งพี่น้งองว่ามันจะเป็นอย่งไรพี่น<ำ>้องกระโดดก่อนพี่น้อย<ำ>บีชุดชุดไม้ไม่เนี่พี่น้องอันนี้คือซีนสั่นพี่น้องหวัหวหเผาเลยพี่น้อย บ้านสร้างเมืองเฮ็ดงูเผาพี่น้องคาร์บรเผาแล้วบ่คักพี่น้องมันบ่หอมพี่น้องเอาเข,ข้าคั่วพี่น้องเข้าคั่วลงจากไหนขลน่นพี่น้องส,สูตรสูตรสร้างเมืองเด้อนี่พี่น้องว่าเป็นสูตรบ่าวเทาเลย <laughs> ในชุดสรางเมืองเในพี่หน่องเอ้ยบมันสูตรชุดบ้าท้าวได้ไาพักลงไปพี่หน่องอน,นี่นเอ็บนี้เลยพี่หน่องอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ในพายลำนาปาล,ลุกโบวหัวห์ามเล็กๆน้อยๆพอได้มีเมติมินนี่เห็นบ้าท้าวกินอีย่างก็ซอยจุนี่แซ่บเปนว่ะอยากลองบ้างเลยพี่หน่อง อันเขาอันขอเขาอนุญาตโดยพี่น้องเดอ้อคนเทเบอรได้กินดิบโดยพี่น้องเดอ้อสำหรับคนเทเบอรได้กินดิบพี่น้งองเลยขออนุญาตนำพี่น้องมือหนึ่สร้างเมืองสิกินก่อนซอยจุก,ก่อนพี่น้องชินสันงวัวงัวงงวงเถิกพี่น้องอ่อนๆน,น,นี่เอ้วจะได้ลงมือใหม่ได้พี่น้องเลยคลิปนี้ก็เอาสูตรเด็ดกันสะก่อนพี่น้องนี่แจ้วขมนมเค็งพนว่า บแม่ของเจ้าของนายพี่น้งองข้าเฮาพี่น้องอยู่บ้านเฮานี่าบุตรคิดอย่างไรขึ้นไปผูกอันเก็บพักวนันขึ้นมาบ้านเก็บดอกแคร์สำเนียงก็พอแล้วพี่น้องเลยนี่อยู่กับให้กัหน้าเลยพี่น้องเลยนี่สร้างเมืองพี่น้องยุคเมืองอัจสปอร์พี่น้งนงอ,นอ,กกองเขตงที่มันเขตภาคกลางของลาวมาๆหมเอ็ซีทุกคนภายใต้ต่างประเทศพอดีคิดฮอดสร้างเมืองเลยว่า ติดตามในเด็กพนองเด้อยินดีทุกคนภากกดแชร์กดไลค์ให้ในพนองกดหูใจน้ำพนองบา,บายบาย